Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว สร้างชีวิตด้วยพระวจนะคำ 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 12 ถึง 13 บนรากนั้นถ้าใครจะก่อขึ้นด้วยทองคำ เงิน เพชรพลอย ไม้ หญ้าแห้งหรือฟาง การทำงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็น เพราะวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็น คือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟ และไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไร นี่คือเสียงเตือนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เรียกให้เราตรวจสอบชีวิตและพันธกิจของเราอย่างลึกซึ้ง พระเจ้าตรัสอย่างชัดเจนว่าวันนี้กำลังจะมาถึง วันที่ไฟแห่งพระเจ้า ไฟอันบริสุทธิ์จะทดสอบทุกสิ่งที่เราสร้าง ทุกคำเทศนา ทุกพันธกิจ ทุกการรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นทองหรือฟาง ทุกอย่างจะต้องผ่านไฟ วันนี้เราต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่เราทำในนามของพระคริสต์นั้นมีคุณค่าในสายพระเนตรพระเจ้าหรือไม่ หรือเรากำลังก่อสร้างสิ่งสวยงามต่อหน้ามนุษย์ แต่ไร้แก่นแท้ในสายตาพระเจ้า มีคริสตจักรมากมาย เต็มไปด้วยกิจกรรม เต็มไปด้วยเสียงดนตรี แต่ขาดความจริง ขาดการเจิม และขาดการกลับใจอย่างแท้จริง สิ่งที่มนุษย์เห็นว่ายิ่งใหญ่ อาจเป็นเพียงฟางที่พร้อมถูกเผาไหม้ในชั่วขณะเดียว เมื่อไฟแห่งพระเจ้าเสด็จมา แต่สิ่งที่ซ่อนเร้นในที่ลับ น้ำตาของคนอธิษฐาน การรับใช้ที่ไม่มีใครเห็น การดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อ สิ่งเหล่านั้นคือทองคำที่ไม่อาจเผาไหม้ได้ วันนี้จงหันกลับมาเฝ้าดูรากฐานของชีวิตและพันธกิจของเรา อย่าก่อสร้างด้วยสิ่งที่ชั่วคราว แต่ให้ชีวิตของเราถูกสถาปนาด้วยความเชื่อ ความรัก และการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า เมื่อวันนั้นมาถึง สิ่งที่แท้จริงจะคงอยู่ และจะมีเพียงสิ่งที่ถูกสร้างบนพระคริสต์ด้วยความบริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะได้รับรางวัลนิรันดร์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ